สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้มาหน้าเมื่อนี้อัน ฝนตกมื้อวานน้ำ หลายบักขนาดพี่น้องที่ตรงไห้ตรงหน้าแม่เอ้ยมาสิพามาเลาะเบิ่งครับนี่มาเลาะเบิ่งซะก่อน มันท่วมเขาหมดเลยบ่นี่ เอ้ยเพิ่นแม่น้ำแม่ ฝนตกแห้งไหมพี่น้อง เอ้ยท่วมเขาว่าน ไปงี้หน่อยเมิดนี่เพิ่น ฝนลงไปพุ่น ปานน้ำแกงกันรถบัดที่นี่น้ำฝนตกดิพี่น้องเมื่อคืนนี่ ตกเมื่อคืนกับเมื่อวานนี่ตก แห้งเติบก็ไหนมา ยับมาพี่พี่น้องยับมาครับ เอ้ยเพิ่นแม่น้ำไหม น้ำเต็ม ทีบเต็มแดนเลย เต็มทุกไห้ เขาน้อยๆคนละคนวานไม่หลิบเมด เอ็นผีทางผีทางน้องลมกับพองนั่นผีทางผีน้องลมนี่พี่น้อง เห็นไหม ทางหน้าไปหน่อย <laughs> ไปหน่อยไปภาพขาวฟ้าเลยพี่น้องคุณ ทางคุณ <laughs> โอ้ย สูบไปที่สูบไว้แล้วมาโปวดตัวน้ำ เพิ่นแม้ที่สูบไปใส่แล้ว <laughs> โอ้ย มาพี่น้องอย่ามาพี่เลาะเบิ้งบัดที่นี่ว่างันถาตะน้ำ บัดนี้ น้ำมา น้ำมาแล้วมาโพดมาโพดบัดทีนี้ มามาอย่ามาพี่ครับเบิ้งหน้าเจ้าของมึงกันนะ นี่ให้นี่ของ เคยรัดว่านไหมไหม มันงันแห้งโคโลบัดนี้พอดีเหรอว่านี่ นี่พอดีเลยนี่ นี่ให้นี่ ของไปหน่อย <laughs> เอ้ยฝนไหม นี่เบิ้งของเจ้าของกันนะแม่น้ำพี่น้อง มาโพดมาโพดแต่น้ำบัดนี้ นี่เต็มเลยให้นี่ก็ได้ โอ้ย แต่ว่านปุ๋ยดีแต่นอกบัดนี้ นี่ปุ่นนะน้ำ นี่ให้นนน ให้นนนน้ำเต็มเลยบัดนี้ ปุ่นนะ เต็มหมดทุกไห้เลยพี่น้อง โอ้ดีดีดีซ้ำนี่ดีอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าซ้ำซ้ำนั่นจังบ่ดีนั่นซ้ำวานไม่จังบ่ดีนั่น <laughs> เออผุนแม่น้ำไหม โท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  ที่เราโทโทโถ โพดโพดแห่ง ตกคืนเดียวไหม น้ำฝนตกคืนเดียว ซ้ำนี่ ขันสามคืน <laughs> สิซ้ำได้เอา นี่นี่พี่น้อง เพิ่น ตั้งฝนตั้งลม ลมกับพองนั่น ตัดงาอยู่ค่า เอ้ย น้ำฝนน้ำฝนนี่ ฝุ่นแม่น้ำไหม อันนี้ข้างบักตัวนี่มด มดสภาพแล้ว <laughs> โอ้ฝนตกนี่พี่น้องวังเมื่อคืนนี่ ตกแห้งอยู่เฮียนก็แห้ง เออออกมาหน้าก็แห้งแห้งบัดนี้ โอ้น งาไม่งาไหลหักลงหมด นี่ผลเลี้ยวไป เห็นว่าพี่น้องผลคุได้ผลทิมคุโรอยู่ผล คุก็บัว ทิมอยู่ไหหน้า <laughs> ลมพัด เอา เดี๋ยว พุ่น โอ้ยฝนไหมทั้งฝนทั้งลม พุ่นอุปกรณ์ มาลายยายอยากไปหมดตลอด โอ้ย ตกมาใส่นี่ก็ดีดอกว่านพ่อใส่ปุ๋ย <laughs> ผู้เปิ้นว่านไม่ ผู้เปิ้นว่านไม่มันสูบยากยุ่นแล้ว เอาควายสูบเอาเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยพุ่น เถียงหน้ากับพ่อเถียงหน้า พุ่น น้ำขังพุ่น เถียงหน้าก็เฮ็ดทรงโมเดิร์นพุ่นเด้บ่ธรรมดา <laughs> เอามายับมาพี่พี่น้องยับมาครับ เอ้ยน้ำ ทั่วทุกไห้ พอดีแล้วว่านี่ อืมก็แพง ย่านเขาตายแรงอยู่พอดี เอา มองนี่ดีแต่ว่ามองผู้เพิ่นว่านไม่ บ่ดีปานใด <laughs> มันเขาบ่ทันเกิด เอามาพี่น้องเลาะมาทางนี้ครับ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว หน้าก็ได้ เออย่าน อัน คนทางมายาก ฝนตกลิ้นน่ะมันเหนียวเนาะขี้ตมเนาะ พี่เลาะมาพี่พี่น้องนี่มันนี่น้ำให้นี่ นี่เขา พี่ เอาเลาะมาทางพี่ซะก่อนครับนี่ทางเก่าซะก่อน เลาะเบิ่งเขาทางพี่ซะก่อน โอ้ สิได้สามบ่หน่อยให้กันละนี่ โอ้นน้ำ ออดสนทางพุ่นมับเลยพี่น้องพุ่นน้ำว่ามันหน่อยๆดินี่ โอ้จะได้เลาะหาอัดน้ำไว้อยู่ดอก มาครับตามมาครับ โอ้ยให้นี่พ่อเกียร์เกียร์พอดีเลย โอ้ยคือมันมาอัดน้ำไว้นี่ ไหลลงพี่หมดแล้วนี่พอดีเลยมากมื้อนั้น ได้อัดน้ำไว้พอดี เอา มาครับรอมาทางนี้ครับนี่น้ำให้นี่ เออน้ำโอ้เคยไม่ได้ สีดยาไปกับไข่เนาะ อืม นี่เขาพี่น้องปีนี่เขาหน้าปี เขาหน้าปี ใส่หน้าปังแล้วก็มาใส่หน้าปีต่อโอ้เดินนี่ไหม จะได้สามยื่นแล้วนี่จะได้ไปหาคนมา สามเขายื่นแล้วนี่ จะได้ไปติดต่อ ทีมงานสามเขายื่นแล้ว ทีมได้ว่างเนาะ ได้ข่าวต่อพุ่นแล้วทีม ย้ายโพ แอลเสด็จอยู่ทางซ่อมอยู่ทางใดบุมือนี่ อ่าสิได้ไปติดต่ออยู่ดอก ก็ได้มาซ่อมให้ เออ พี่ โอ้ยให้ไงคือหลายเถอะน้ำบัดทีนี้ เอาเลาะเบิ่งซะก่อนจังสิย่างหาอัด พาพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำซะก่อน น้ำฝนนี่พี่น้องบ่แม่นน้ำแกงดินี่ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้พุ่น เต็มอ่าวนี่เลยน้ำ โอ้ ดีดีดีดอกว่า <laughs> มันเข้าพ่อใส่น้ำดอกดีอันผู้เพิ่นว่านไม้นั่นติ สิสูบไปใส่แล้วเนาะ <laughs> สิสูบไปใส่ก็สูบบ่ได้มันเต็มไปหมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ เออ ผู้เขาเกิดแล้วจังซี่ก็ไข่อยู่เด้นี่ เอา มาครับรอมาทางพี่ครับรอมาทางนี้รอมาทางนี้ พาพี่น้องย่างเลาะ เบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เอา หอยเชอรี่กะ หลายอยู่เดิพี่น้องหอยเชอรี่ไหม เต็มหมดที่พี่น้องน้ำนี่ อันนี้เป็นไฮไงนี่ เต็มหมด มาครับย้ำมาครับ เป็นแม่พี่น้องให้นี่เต็มเลยน้ำก็ได้โอ้เต็มหมดตัวให้ ดีดีดีเต็มแบบดีดี <laughs> เออแบบ พ่อดีเลย นี่ มาเมื่อเช้า ทางก็มายากยากทางก็ได้ ย้อนฝนตกเลยพี่น้อง ทางมายากที่เส้น โอ้มานี่กันนะ น้ำคือยังล้นลงนี่ หลายหลายมันล้นเนาะน้ำเนาะ ตกกาไว้นี่พี่น้องหมู่นี้ ว่าสิพ่อ ลบพ่อสามหรือบ่กล้า เพิ่นเอ้ย กล้าไหมคุณไหม ไว้แต่สาม มองสามบ่อึด เพิ่น เต็มไปเมิดพี่น้องน้ำท่าพี่เห็นป่ะพี่ ก็ดีเลย น้ำหัว น้ำล้นเนาะเดี๋ยวจังอัด ถ้าพี่น้องยางเลาะจังบาทซะก่อน นี่ เพิ่งพี่น้อง ยับมาผีซะก่อนครับ อืมน้ำหน้า นี่ก้า ก้าของมะลิ ของมะลิง่ายมะลิหนึ่งศูนย์หาดิพี่น้อง นี่ ตกไว้แต่สามพุ่นละมองให้ เดินเดินพุ่นละ อืมกันพอสามกับไรมันเดินครับโพด เดินปานสนามบิน <laughs> สนามบินแม่งเราเอ็ดอรด <laughs> เอาเพียงในบอกหอยกินมันเนาะ <laughs> เอามาพี่น้องเลาะเบิ้งเขาเบิ้งน้ำเด้อมื้อนี้พี่น้อง เบิ้งทั้งเขาทั้งน้ำเลยมื้อนี้ อ่ะ อันนี้ไฮโนนนนี่ ไฮโนนนน น้ำเจียพอดีเลยบัดนี้โอ้ย หญ้าก็หลายหญ้าไข่เขียดหลายอยู่ เอาหลายก็ซ้ำมัน บ่ใส่สารเคมีเนาะ บ่ได้ฉีดยาไม่ต้องหด <laughs> เอา เลาะเบิ้งพี่น้องเลาะเบิ้งมื้อนี้พอดีเลยน้ำ เอ๊ะเดินนี่ก็สิได้สาม หลายเติบอยู่แล้วโอ้ยสิได้ไปหา ติดต่อ ทีมงานสามเขายื่นแล้วนี่ ทีมงานย้ายโพ่ว่างบ่น้อเนาะ บ่ใครว่างนี่เราก็ได้ไปทุกมือดิ เออไปกับ ทีมงานเพิ่นนั่นแหละ ไปหันแหน่หม่องนี้เนี่ย บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอก เอา สิได้ไปติดต่อเราไว้อยู่ดอก พอได้มาสามเดือนนะหมู่นี่ นี่ดูนี่ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องนะครับ เลาะเบิ้งเขาเบิ้งน้ำแล้ว เอาคลิปหน้าพ้อกันไหมอย่าลืมติดตามช่องแดงบึงพลาญชัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแน่ครับสุขุสุขคนครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ